ภาวะของเศรษฐกิจเนาะ ก็จะมาทำ แกงเขียวหวานนะคะแกงเขียวหวานกระดูกหมูนะคะอันนี้ต้มไว้แล้วนะคะเพื่อนๆที่ทำไมถึงต้มก่อนเพราะว่าอยากให้มันเปื่อยแกงเขียวหวานหน่อไม้
หน่อไม้นะคะ
อันนี้น้ำพริกแกงนะคะซื้อมานะคะน้ำพริกแกงใต้นะคะแกงเขียวหวานใต้แล้วก็ผสมแกงเผ็ดเข้าไป เราไม่ได้แกะไว้ก็ลืม ไปเสียบกาเอเสียบไอ้นี่ก่อนมันก็เลย เป็นอย่างที่เห็นนะคะใช้กระทะไฟฟ้านะคะเพื่อนๆภาพอาจจะกระตุกกระตุกกระตุกหน่อยนะ เพราะว่าเอามือไปแกะ ทีนี้ก็จะใส่น้ำพริกแกงไปนะคะอันนี้น่าจะสองขีด ไม่ไม่แน่ใจว่าสองหรือสามขีดนะ ก็เขาจะใส่ น้ำพริกแกงใต้เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่ที่ที่ไม่มีครกนะคะว่าจะมาตำอีกกะปิให้มันเข้ากันมันไม่ได้ ก็เลย เอาใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ ทำไมถึงใส่เพราะว่าที่อยากให้มันเผ็ดๆนิดนึงเนาะ ที่ที่ก็เลยเอา เอาไอ้นี้ใส่ไปด้วย นะคะ สถานที่ก็ไม่เอื้ออำนวยนะคะก็ยังอยากจะทำคลิปอีก ก็ อาจจะต้องหยุดไปสักพักหนึ่งเกี่ยวกับคลิปทำอาหารนะ เพราะที่ที่ไม่สะดวกเรื่องสถานที่ ไปเช็คราคาของแล้ว ถ้าพี่ทิพย์ไปซื้อหมดมันก็ตังไม่เหลือนะคะ ตังไม่เหลือ จะรอดไปถึงนู่นไหม นะ พี่ทิพย์ก็เลยกลัวว่าสภาพเหตุการณ์อย่างนี้ มันจะ อยู่ไม่ได้นะคะประคองตัวเองให้ให้ให้รอดไปให้ได้ ก็ จะใส่หน่อไม้นะคะหน่อไม้นี่ก็ไม่ใช่หน่อไม้สดนะคะเป็นหน่อไม้ปี๊บนะ จะผัดมันให้มันหอมนิดนึง แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวที่ทิพย์ก็จะเอาอันนี้นี่ใส่ไปฮะ ใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ หมูที่ต้มไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าน้ำพริกแกงเขียวหวาน ก็ถ้ารสชาติไม่ดียังไงก็จะใส่ คนอร์นะคะ แป๊บนึง ก็นี่ค่ะพี่ทิพย์ก็จะผัดไปก่อนนะคะถ้ามันเยอะพี่ทิพย์ก็จะเอาน้ำพริกออกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะตักออกไว้ก่อนแล้วก็เผื่อถ้า ถ้ามันน้อยก็เราก็เอา ใส่ไปทีหลังได้นะ เติมได้นะคะ อันนี้ก็หอมเลยนะคะหอมข้นเลย ก็จะใส่ อะไรตักอ่ะทีนี้ ชีวิตเนาะชีวิตฉัน ชีวิตฉัน ชีวิตก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีสักอย่าง ที่ที่จะเอาน้ำพริกออกนิดนึงนะคะ ซึ่งกลัวมันเดี๋ยวค่อยเอาใส่ ถ้ามันไม่พอ ใส่แก้วไว้เลย ลำบากลำบนเดี๋ยวก็จะใส่หมูเข้าไปนะ ใส่หมูเข้าไปก็จะหยอดด้วยน้ำซุปที่ต้มนี้นะคะ หยอดด้วยน้ำซุปที่ต้มแล้วก็จะเคี่ยวนะคะเคี่ยวให้มันเข้ากับตัวหมู ลืมนะคะอันนี้น้ำตาลนะ แกงเขียวหวานแบบไทยๆก็ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าอยู่มาเลยอยู่ที่โน่นที่บ้าน สามีไม่ได้ใส่นะคะ ก็ลืมใส่ไปตอนผัด น้ำพริกนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดทำก็แล้วก็น้ำพริก น้ำตาลนี่ให้เอาผัดลงไปกับน้ำพริกนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้รสชาติมันพอดีแค่ไหนนะ เนี่ยใส่ไปสีเปลี่ยนนะคะ เราจะชิมรสชาติไปก่อน คลิปจะยาว นี่นะคะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็จะใส่ไอ้นี่เข้าไปนะคะ หน่อไม้ค่ะอันนี้เป็นหน่อไม้ อ่า นี่แหละค่ะหน่อไม้ปี๊บนะคะ ใส่เข้าไปแล้ว ก็เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เผ็ดเลยนะ แต่ถ้ากินกับข้าวก็พอดีนะ รสชาติใช้ได้ แต่ว่าน้ำน้อยไปป่ะ น้อยไป ยังขาดอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวต้องใส่ผักใส่อะไรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว นี่นะคะเพื่อนๆก็โอเคแล้วนะคะเพราะว่า พี่ดิฟก็จะใส่ผักแล้วนะคะ เพราะว่าหมูเราเคี่ยวไปแล้วนะคะเพราะพี่เคี่ยวพี่ทิพย์เคี่ยวหมูแล้ว เดี๋ยวต้มหมูเพราะว่าต้องการจะเร่งวิธีประหยัดเวลา ที่ต้มหมูไว้ก่อนนะคะแล้วก็อันนี้จะใส่ผักนะคะ ใส่ไปเลยค่ะของราคานะคะเดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ เด็ดไว้แล้วเนาะ ใส่ประมาณนี้ก็พอแล้ว จะไม่โรยพริกนะคะเพราะว่าอ่า มันไอ้นี่อยู่แล้วเนาะ ใส่ให้หมดนี่แหละ โหระพากำหนึ่งเนี่ยใส่หมดเกลี้ยง ก็จะปิดไฟแล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะว่าจะทำนิดเดียวทำไมมันบานปลายนะ <laughs> ก็เป็นคนอย่างนี้ค่ะทำกับข้าวนิดนิด นิดไม่ได้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ทิพย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ